แต่เสียดายที่จะไม่โลก มันก็จะเป็นไข้หวัดใหญ่นั่นแหละ
ต่อไปมันก็อยู่กับเรา
เออมันก็จะอยู่กับเรา
อยู่กับเรา เดี๋ยวไฟเซอร์พวกอะไรมันก็มาหน่วยงาน
อันนี้จะฉีดวันที่1
เออ
อันนี้ได้คิววันที่
ไม่ก็ได้ฉีด
ใส่ไหม กาแฟ
กาแฟ กระเพาะปัสสาวะก็ดี ไป ตัวมึง ติเอาสดขนาดไหน
ปลาหมึกโขบใหญ่ได้ไหม
ว่าที่ลูกเขามีอยู่ ใช่ไหม
ผู้ใดนั่นเพิ่นเอาอย่างก่อน เพิ่นบ่เพิ่นเช็คบิลยัง
เช็คแล้ว
ไปแล้วเนี่ย โอ้ยังไม่แล้ว ออกรายการยังคะเนี่ย
หมูเอามาพร้อมกันเลย
เคยกับข้าวใส่จานไว้สองจาน
กะเพราที่เด็ดใหม่ ก็จะหั่นกะหล่ำฝอยๆใส่หัวจานขาว หั่น มาเยอะไป จะข้าวเสร็จยัง เอาขวดเขาออก นี่ดูดิ กลับมาอีกรอบนึง ง่ายกว่า
ตักข้าวใส่จานสองจาน
เอาลงกระทะเลยเปลี่ยนเอาเป็ดตอนลงกระทะเลยนะ
ดูยัง
ศูนย์
<laughs>
พี่บอลถ้าตำพริก
เลยอ่ะหัวหนาว
ตำพริกอันพริกดิบพริก10หน่วยพริกแห้ง10หน่วย
โอ้ไข่เจียวแทนไข่ดาวนะบอก
โอ้ย
จ้าจ้า
ไข่เจียวใส่จาน
เอากล้องนี้นะจ้า
กล้องไหน
เอาอันกล้องโปร่งใส
อุ้ย
ที่ซอน สับหมูสับหมูที่เป็นหมู ว่านี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากกาแฟ เพราะเราขายกาแฟด้วยเขาก็ต้องเอาพวกเป็นโฟมล้างหน้าครีมนวดผมยาสระผมสบู่สครับขัดผิวจากกาแฟมีหมดครับที่นี่ครับ
อันนี้คือเล้าเก่า
แม่นเหล้าเขาเข้าเก่าตั้งแต่สมัยโบราณครับอันเหล้านี่โอ้ตั้งแต่ตะปุดตะปูพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นตายถึงหมดแล้วมานี่
โอ้ดูจากใหม่นะ
แมนครับอันนี้มันเป็นไม้เก่าๆครับก็ตอนแรกมันเป็นเหล้าตำนะครับผมก็เลยว่าเฮ็ดจังไหนมันจะทำให้มันมีอะไรที่ดีขึ้นที่ใช้ประโยชน์ได้ผมก็เลยยกเหล้าขึ้นสูงคงความเป็นโบราณคือคานไม้เก่า แล้วก็มาทำให้เป็นร้านมุมเล็กๆเป็นผ้าไหมจากสุรินทร์อันนี้เป็นผ้าไหมจากหมู่บ้านที่เขาอยากมาฝากให้เราขายผ่านออนไลน์ได้ก็
อันนี้ไหม